เล่ามังงะเรียกเขาว่าอีกาเล่มที่ สิบสี่ part ที่ หนึ่ง ตอนที่ สี่สิบเจ็ด เกียรติที่เหลืออยู่ part สอง บันโดยังคงไม่ยอมแพ้ต่อทัตสึยะ เขายังคงจู่โจมอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรทัตสึยะได้เลยกลับกลายเป็นเขาที่โดนซะเอง มัตสึดะเขาขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะว่าผลมันชัดเจนอยู่แล้ว ยังไงบันโดก็ไม่มีทางสู้ได้ ดูไปก็น่าเบื่อ บันโดโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวซังวะอาคุสึยาสึดะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบันโดไม่มีทางสู้ได้แน่ๆยาสึดะบอกฮิโรมิว่าบันโดอาจจะถูกฆ่าตายก็ได้นะฮิโรมิก็บอกให้ทุกคนหุบปากไปสักทีเถอะดูอยู่เงียบๆก็พอบันโดยังคงฝืนลุกขึ้นมาได้เสมอแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่ไหวแล้วถ้าเขายังไม่หลับก็ถือว่ายังไม่แพ้ทัตสึยะพูดว่าทรหดดีนี่แกเข้ามาแก้มือสิบันโดฉันเองก็จะเอาจริงแล้วจะอัดแกให้ตายไปเลย หลังจากนั้นบันโดก็ล้มลงไปอีกหลายครั้งแต่ถึงจะล้มลงกี่ครั้งกากเลือดไปเท่าไหร่เขาก็ลุกขึ้นมาได้เสมอฮิโรมิคิดในใจฉันกับบันโดเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายปีนั่นทำให้ฉันเข้าใจความรู้สึกของมันดีเรื่องของมันกับซูซูรันเรื่องที่มันเข้าบูโซเซนเซนและพ่ายแพ้ในที่สุดทำให้มันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหมาขี้แพ้มันคิดแบบนั้นและกำลังจะไปจากซูซูรันโดยที่ยังไม่ได้แก้มือเลยมันอยากให้พวกเราได้เห็นว่าบันโดฮิเดโตะคนนี้ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครมันจะสู้จนวินาทีสุดท้ายเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีที่ยังเหลืออยู่แม้จะเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวมันไม่ให้ใครเข้ามาขวางไม่ให้ใครหัวเราะเยาะบันโดคนที่แกอยากให้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้มากที่สุดคงจะเป็นฮารุมิจิสินะแกไม่ต้องห่วงฉันจะบอกให้เองฉันจะบอกมันว่าวันนี้แกต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนบันโดยังคงโดนทัตสึยะอัดอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดเขาก็โดนหมัดอันทรงพลังซัดเข้าที่หน้าอย่างจังและดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งแล้วแต่ตัวของทัตสึยะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูดอย่างสบายใจฮิโรมิบอกให้พวกยาสึดะกลับไปก่อนส่วนทางนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองและรีบไปบอกปงด้วยว่าห้ามฮารุมิจิมาสู้กับบิโตะจนกว่าเขาจะหายดีถ้ายังไม่หายห้ามมาสู้กับมันโดยเด็ดขาดยาสึดะรับทราบฮิโรมิก็บอกว่าถ้าเข้าใจแล้วก็รีบไปซะทัตสึยะพูดว่าท่าทางแกมีกึ๋นดีนี่คิริชิมะฮิเดะถามพี่ชายว่าจะเหมาคนเดียวเลยเหรอพูดจบก็โดนฮิโรมิเปิดทันทีเล่นเอาหงายท้องหงายไส้กันเลยทีเดียวฮิโรมิบอกฮิเดะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของแกสำหรับแกน่ะต้องเจอกับมาโคเท่านั้นส่วนแกทัตสึยะแกต้องเจอกับฮารุมิจิคนเดียวอันดับหนึ่งของซูซูรันคือฮารุมิจิไม่ใช่ลินดาแมนฮารุมิจิก็คือคนที่แกถีบตกสะพานลอยยังไงล่ะแกสร้างหนี้กับมันเอาไว้มันจะตามเอาคืนแกแน่ทัตสึยะก็เพิ่งจะรู้ว่ามีคนที่เก่งกว่าลินดาแมนด้วยฮิโรมิโถมตัวเข้าไปใส่ทัตสึยะทันทีจำใส่กะโหลกแกไว้ด้วย ตัดภาพมาที่มัตสึดะเขากำลังเดินกลับอย่างชิวๆแต่แล้วก็มีคนเรียกเขาพอเขาหันกลับไปดูว่าเป็นใครก็โดนซัดเข้าที่หัวโล้นจนล้มลงเป็นฝีมือของฮงโจนั่นเองจากนั้นฮงโจก็เข้าไปถามว่าพวกฮิโรมิอยู่ที่ไหนมัตสึดะบอกว่าถึงจะรู้ไปมันก็สายเกินไปแล้วล่ะบันโดกับคิริชิมะป่านนี้คงเละกันแล้วซูซูรันของแกมันจบสิ้นแล้วไอ้หนูฮงโจแทงเข่าเข้าที่หน้าของมัตสึดะเพราะตอบไม่ตรงคำถามฮงโจถามย้ำไปอีกครั้งว่าพวกฮิโรมิอยู่ไหน ส่วนทางด้านของยาสึดะกับพวกก็เผอิญไปเจอเข้ากับบู บูก็รีบถามว่าฮิโรมิเป็นยังไงบ้างแล้วฮารุมิจิล่ะยาสึดะก็งงว่าฮารุมิจิมันเป็นอะไรบูบอกว่าฮารุมิจิมันหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อจะไปตามหาฮิโรมิกับพวกยาสึดะนี่แหละ ตอนนี้ฮงโจได้ขับรถไปรับโบยะและรีบมุ่งหน้าไปที่ใต้สะพานทันทีพอไปถึงที่หมายมันก็สายเกินไปแล้วจริงๆฮิโรมิกับบันโดนอนหมดสภาพอยู่ข้างๆกันโบยะกับฮงโจก็แค้นใจสุดๆที่มาช่วยไม่ทันพวกสองพี่น้องนั่นก็หายหัวไปแล้วด้วยฉันจะฆ่ามัน ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ten Day After ตอนนี้พี่น้องบิโตะก็มายืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของโรงเรียนโฮเซน ทัตสึยะกำลังนึกย้อนไปถึงคำพูดของฮิโรมิที่บอกว่าอันดับหนึ่งของซูซูรันคือโบยะฮารุมิจิไม่ใช่ลินดาแมน ฮิเดะก็เดินเข้าไปถามว่าพี่กำลังคิดอะไรอยู่ ทัตสึยะเลยถามฮิเดะว่าคิดยังไงกับเรื่องที่ฮิโรมิพูด ฮิเดะเขาไม่เชื่อเรื่องนั้น มันคงเป็นแค่นิทานหลอกเด็กละมั้ง ไอหัวทองกระจอกนั่นน่ะจะเก่งกว่าลินดาแมนได้ยังไง แต่ทัตสึยะไม่เห็นด้วย เขารู้ดีว่าฮิโรมิไม่ใช่คนที่พูดไปเรื่อยเปื่อย ทั้งคิริชิมะและบันโดเป็นคนที่มีกลิ่นทั้งคู่ แต่ก็เคยพากันพ่ายแพ้ให้กับโบยะมาแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นโบยะมันยังเคยถล่มบุโซเซนเซนมาแล้วด้วย และมันอยู่โรงเรียนเดียวกันกับลินดาแมน ไม่แปลกหรือที่มันไม่เคยสู้กันเลยฮิเดะเขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้มาก่อน ทัตสึยะคิดว่าลินดาแมนกับโบยะมันต้องเคยปะทะกันแล้วแน่ๆ แต่ว่าอาจจะสู้กันตัวต่อตัว โดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น และศึกครั้งนั้นโบยะอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ ตอนนี้ทัตสึยะคิดว่าควรจะหาวิธีตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนี้ให้แน่ชัด แต่แล้วจู่ๆลูกน้องของเขาก็วิ่งเข้ามาบอกว่ารู้เรื่องของลินดาแมนแล้ว พวกนี้ไปตามสืบจนได้รู้ว่าลินดาแมนกลับมาตั้งใจเรียน แล้วกำลังทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านข้าวกล่องในเมืองซึโมโตะ พวกหัวโล้นก็ชวนลูกพี่ไปถล่มลินดาแมนอยู่ที่ร้านข้าวกล่อง แต่ทัตสึยะก็บอกว่าไม่ต้องกระโตกกระตากกันหรอก จนกว่าจะได้รับคำสั่งห้ามใครทำอะไรโดยเด็ดขาด พูดเสร็จเขาก็เดินจากไปพร้อมกับฮิเดะ พวกลูกน้องก็ถึงกับงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมดูแปลกๆ มัตสึดะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกปล่อยให้ลูกพี่เป็นคนจัดการเองเถอะ ยังไงเขาก็ไม่มีทางแพ้ใครแน่ๆตัดภาพไปที่พรรคร่วมคุโรทากิ พวกเขากำลังพูดคุยเรื่องที่โฮเซนบุกมาเล่นงานพวกฮารุมิจิ โอซามุถามว่าตอนนี้ฮารุมิจิเป็นยังไงบ้าง มารุกับคาคุก็ตอบด้วยน้ำเสียงเคืองๆ เป็นยังไงกันเหรอ ดูหน้าพวกฉันสิ มันไปรัดคอหมอบอกให้รักษามันให้หายภายใน ยี่สิบ นาที เลยวุ่นวายกันใหญ่ เราสองคนเข้าไปห้าม สุดท้ายก็โดนมันอัดซะเละเลยนะสิ ต้องให้บูเข้าไปเกลี้ยกล่อมถึงจะยอมสงบลง เราไม่อยากไปยุ่งกับไอ้ลิงบ้านี่จริงๆ ชินโงกับอากิระพูดว่าถ้างั้นตอนนี้ซูซูรันก็อยู่ในอันตรายสินะ เวลาที่พวกโฮเซนรวมพลแล้วไปบุกเนี่ยน่ากลัวไม่เบาเลยนะ มารุคิดว่ายังไงซะพวกโฮเซนก็โค่นซูซูรันลงไม่ได้หรอก เพราะมีกำแพงใหญ่ขวางกั้นเอาไว้อยู่ ทุกคนก็รู้ดีว่าหมายถึงลินดาแมน แต่หมอนั่นคงไม่เข้าไปยุ่งด้วยหรอก ชินโงะเลยเดินไปยกโต๊ะมาวาง เพื่อที่จะให้ทุกคนเดิมพันระหว่างลินดาแมนกับบิโตะ ส่วนตัวเขาเองเขาเชียร์ลินดาแมน อิชิคาวะคิดว่าตอนนี้น่าจะหมดยุคของลินดาแมนแล้ว เขาเลยจะขอลงข้างบิโตะ แต่ในใจจริงๆก็ไม่ได้เชียร์ แต่คิดว่าบิโตะน่าจะชนะคาคุกับมารุลงข้างลินดาแมน อากิระลงข้างบิโตะ ซึโยชิเขาไม่รู้จักใครเลย แต่เขาคิดว่าถ้าบิโตะชนะน่าจะมีเรื่องสนุกๆให้ทำอีกเยอะ เลยขอลงข้างบิโตะละกัน แต่ทาเคชิพี่ชายของเขาลงข้างลินดาแมน ส่วนจิอากิไม่ขอลงเดิมพันด้วย มารุเคนหันไปถามโอซามุว่าจะลงข้างไหน แต่โอซามุยังไม่ทันได้ลง บูก็ชิงตัดหน้าลงไปซะก่อน ฉันลงข้างโบยะ สองพัน เยน โอซามุก็ลงเลือกข้างโบยะด้วยเหมือนกันในราคา หนึ่งพัน เยน สองคนนี้มั่นใจว่าโบยะต้องเป็นผู้ชนะแน่ๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังบาดเจ็บอยู่ สรุปการเดิมพันคนที่เลือกลินดาแมนมีดังนี้ ชินโงะห้าร้อยเยน คาคุเคนห้าร้อยเยน มารุเคนห้าร้อยเยน ทาเคชิห้าร้อยเยน รวมฝั่งลินดาแมนทั้งหมด สองพัน เยน คนที่เลือกบิโตะมีดังนี้ อิชิคาวะห้าร้อยเยน อากิระห้าร้อยเยน ซึโยชิห้าร้อยเยน รวมฝั่งบิโตะทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เยน คนที่เลือกฝั่งโบยะมีทั้งหมดสองคน บู สองพัน เยน โอซามุ หนึ่งพัน เยน รวมฝั่งโบยะทั้งหมดมี สามพัน เยน ตัดภาพไปที่สองพี่น้องบิโตะเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ทำงานของลินดาแมน ส่วนทางด้านของลินดาแมนเขาก็กำลังตั้งใจทำงาน ป้าที่ทำงานด้วยก็ชมเขาไม่ขาดปาก เพราะลินดาแมนเป็นคนที่ขยันและตั้งใจทำงานเอามากๆ เห็นทีแรกก็นึกว่าจะเป็นคนที่น่ากลัวซะอีก ป้าเลยบอกว่าจะบอกเจ้าของร้านเพิ่มค่าแรงให้ลินดาแมนด้วย ในตอนนั้นเองสองพี่น้องบิโตะก็เดินทางมาถึงที่ร้าน เขาเชิญตัวลินดาแมนออกไปคุยกันข้างนอก แล้วพี่น้องบิโตะก็ได้แนะนำตัวให้ลินดาแมนรู้จัก ทัศยะถามลินดาแมนว่าใครเก่งที่สุดในซูซูรัน แกหรือว่าโบยะฮารุมิจิ ลินดาแมนหันหลังเดินกลับไปที่ร้านทันที ไร้สาระจริงๆ อย่ามาเรียกฉันอีกนะ ฉันกำลังทำงาน ไม่ว่างมาคุยเรื่องนี้หรอก ทัศยะพุ่งเข้าไปหวังจะหลอยหลังลินดาแมน แต่ว่าก็ต้องหยุดชะงักไปเพราะลินดาแมนหันกลับมา และด้วยสายตาที่เย็นชาของเขาทำให้ทัศยะหวาดกลัวฮิเดะถึงกับต้องเอ่ยปากถามพี่ชายว่าเป็นอะไร ทัศยะพูดว่าตะกี้ถ้าต่อยมัน คนที่จะคว่ำลงบนพื้นก็คือฉันเองฮิเดะได้ยินคำตอบก็ถึงกับช็อก ลินดาแมนยิ้มออกมาแล้วพูดว่าเฮ้นี่หรือน้องชายของคุณมาคิโอ ลินดาแมนรู้จักพี่ใหญ่ของบิโตะก็เพราะบิโตะมาคิโออยู่รุ่นเดียวกันกับรุ่นพี่คาสึรากิ ลินดาแมนพูดต่อไปอีกว่าพี่แกน่ะเป็นหมาป่าโดดเดี่ยว เขารังเกียจพวกหมาหมู่ที่สุด เขาจะไม่ใช้วิธีสกปรกและจะไม่มีวันถีบใครจากด้านหลังเหมือนแกเด็ดขาด ฟังนะ คนที่เก่งที่สุดในซูซูรันก็คือโบยะฮารุมิจิถ้าไม่อยากให้พี่แกหัวเราะเยาะก็ไปท้าสู้กับมันซึ่งๆหน้าซะ ตัดภาพไปที่โรงพยาบาล โบยะกับมาโคกำลังพากันเดินออกไปข้างนอกยาสึดะรีบตะโกนถามว่าจะพากันไปไหน โบยะกับมาโคบอกว่าจะออกไปดูดบุหรี่ ไม่ต้องห่วงไม่หนีไปไหนหรอก จู่ๆมาโคก็พูดขึ้นมา แต่ว่าเจ้าบิโตะนี่มัน โบยะก็รีบพูดตัดบททันทีบอกว่าห้ามพูดเรื่องนี้อีก ว่าแต่มาโคมันจะใส่แว่นกันแดดทำไมเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาล เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆพี่น้องบิโตะก็เดินเข้ามาหาพวกเขา มาโคก็โมโหสุดขีดกัดฟันตัวเองแทบแตก โบยะก็ตะโกนสุดเสียง พวกแก แต่ก็ตะโกนได้แป๊บเดียวเพราะอาการเจ็บหน้าอกเล่นงานเราซะก่อนยาสึดะหันไปพูดกับพี่น้องบิโตะว่า
คิดจะมาเล่นงานถึงโรงพยาบาลเชียวหรือขี้โกงนี่ว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงๆมันต้องมาท้าสู้กันตรงๆสิวะ
ฮิเดะพูดว่าก็เพราะอย่างนี้แหละถึงได้มาที่นี่ทัตสึยะถามว่าต้องใช้เวลานานอีกแค่ไหนโบย่ากับมาโคถึงจะหายดีเป็นปกติโบย่าก็บอกว่าไม่รู้แต่ก็ดันพูดเสียงดังจนทำให้เจ็บหน้าอกไปอีกครั้งยาสึดะบอกว่าสองคนนี้อีกแค่สัปดาห์เดียวก็หายดีแล้วทัตสึยะบอกว่าถ้างั้นอีกสิบวันเจอกันเรื่องระหว่างโฮเซนกับซูซูรันจะได้จบลงเสียทีมาโคก็จะได้ล้างตากับฮิเดะฉันมาท้าสู้กับแกแล้วพวกแกจะรับหรือเปล่ามาโคกับโบยะก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเออรับสิวะนับจากนี้ไปอีกสิบวันสถานที่นัดหมายก็คือริมแม่น้ำเวลาบ่ายสามพูดเสร็จสองพี่น้องบิโตะก็หันหลังเดินไปโบยะก็ตะโกนไล่หลังไปว่าพวกแกอย่าคิดปอดแหกหนีไปก่อนก็แล้วกันรอบนี้ทำให้เขาเจ็บหน้าอกจนถึงกับล้มลงปะโถเอ้ยฝากไว้ซะก่อนเถอะเฮ้ยยาสึอีกสิบวันเนี่ยมันเป็นวันอะไรยาสึดะก็ตอบว่า
ก็เป็นวันที่สิบนะสิ
และแล้ววันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปสิบวันสองพี่น้องบิโตะมายืนรออยู่ที่ริมแม่น้ำไม่นานนักมาโคก็เดินทางมาถึงโบยะก็วิ่งตามหลังมาติดๆและเขาก็กระโดดลงมาจากบนสะพานมาแล้วโบยะฮารุมิจิคืนชีพแล้ว เล่มที่สิบสี่ part ที่หนึ่งก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับส่วน part ที่สองเดี๋ยวจะตามมานะครับบอกเลยว่า part ที่สองเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ bye